ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะนำส่วนราชการร่วมกิจกรรมปูเสื่อนั่งสาดตักบาตรรับอรุณ เสริมบุญที่บึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งเสริมคุณธรรมควบคู่กับการท่องเที่ยวบึงสีไฟครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ที่บริเวณสวนสาธารณะบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนางสาวธนิยาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในกิจกรรมปูเสื่อนั่งสาดตักบาตรรับอรุณ เสริมบุญที่บึงสีไฟครั้งที่สองประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีพันเอกสำริดฉัตรวัฒนสกุล รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตร หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน องค์กรอิสระร่วมกิจกรรมปูเสื่อนั่งสาดตักบาตรรับอรุณ เสริมบุญที่บึงสีไฟตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ ฟื้นฟูขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บรรจุไว้ในแผนพัฒนาโครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการเชื่อมโยงประชาชนกับบึงสีไฟที่เป็นรูปธรรม การเสริมสร้างอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่โดดเด่นของบึงสีไฟค่ะ
โอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งโดยได้รับความเมตตาจากพระครูศรีปริยัติวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงพระอารามหลวงพร้อมด้วยคณะสงฆ์และสามเณรวัดท่าหลวงพระอารามหลวงจำนวน ยี่สิบสาม รูปรับบิณฑบาตในกิจกรรมดังกล่าวโดยครั้งนี้ค่ะนับเป็นครั้งที่สองของปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ ได้ทำบุญแล้วก็ได้ยังได้เป็นการส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ